มันกินข้าวเหนียวเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังนะครับฟังทาง ทีมไทยมั่งว่าทีมไทย มาแล้วสนุกยังไงแล้ววันนี้ได้ยังไงแล้วทีมไทยจะทำอะไรต่อไปในอนาคตนะครับแล้วก็มาฟังเรื่องราวของพลัสโกลาวแล้วมีความคิดยังไง นะครับ เดี๋ยวเราเชิญ ไปไหนล่ะพี่เรืองกิจ
อยู่ข้างล่าง
โอ้อยู่ข้างบนบ่ งั้นก็เอาพี่หมอปลาก็แล้วกันเอา พี่หมอปลาคนตัวเล็กแต่ใจใหญ่ก่อน
ผมถือไม้ไม่ได้มือสั่น
ไม่เป็นไรครับวางไว้แล้วก็พูดมันก็ไม่สั่นเอง
ผมมือสั่น ผมถือไม้ไม่ได้
สั่นสู้นะ
อ่ะโอเคเอาตรงนี้นะต่ำๆเนี่ยเนาะ
ครับ
ครับก็อะไรสบายดีสบายดีครับ ก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยเนาะผมเอาชื่อจริงนะชื่อตามบัตรประชาชนไทย
นั่งข้างหน้า
ณัฐวัฒน์สุธนาชัยนันท์
บ่ได้ออกดอก
นามคือหมอปลาเนาะ ต้องขอขอบคุณนะครับอัพเรืองกิจนะครับกับคุณสวัสดิ์ที่แนะนำผมเข้ามาคือหลอกเบียร์แค่2กระป๋องเท่านั้นเอง
อยากจะชนะเคยออกไปบอก
ผมเข้ามาทำเลย <laughs> นะฮะคือโดยที่วันนี้เราเอ่ยเลยวันนี้คือหนึ่งเรามาเราดีใจนะขอบคุณที่ทุกคนต้อนรับเราเป็นอย่างดีเนาะสนุกชอบบรรยากาศชอบวัฒนธรรมเนาะเรื่องธุรกิจเดี๋ยวเราคุยกันเนาะไอ้ผมพูดไอ้ต่อแนะนำตัวอย่างเดียว
ก็แล้วแต่พี่จะพูดอะไรก็พูดไปเลยว่า
เอาผมก็คุณจะจบเลยนะ
แนวทางธุรกิจ
ว่ายังไง
อ๋อแนวทางธุรกิจเนาะอย่างจันทบุรีแนวทางผมเนี่ยนะครับผมเคยเรียนระบบมาทุกระบบเลยแม้กระทั่งไปเสียเงินเรียนเป็น 30,000 40,000 ต่อหนึ่งคอร์สก็เรียน recruit ทำยังไง recruit คนทำยังไง แต่วันนี้คือเรากลับกันโลกมันหมุนกลับ นักเครือข่ายในประเทศไทยเราเยอะบางคนก็เรียนรู้เยอะเกินไปเรียนเลย ลืมกอไก่ขอไข่ เขาก็เลยไปชวนว่าโอ้ยฉันก็เก่งฉันเคยทำมาแล้วฉันสุดยอดไม่ใช่วันนี้คือแนวทางของผมนะ ผมไปหาลูกค้าก่อน เพื่อให้มีลูกค้าประจำก่อนพอลูกค้าประจำซื้อประจำหลายๆครั้งเราก็ถามว่าวันนี้คุณใช้แล้วเนี่ยคุณได้อะไรบ้างโอเคผลไม้ดีอะไรดีหมดเลยใช่ไหมฮะ สอง เฮ้ย ไปซื้อร้านค้าเนี่ยคุณได้เท่าไหร่ได้เงินคืนไหมไม่ได้เขาบอกไม่ได้นะ ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้คุณซื้อสินค้าของเราเนี่ย คุณมีเงินปันผลกลับคืนนะ คือหนึ่งเรามีตลาดเราเอาตลาดพื้นฐานของเราก่อนนะเก็บตลาดมา แล้วค่อย ในของผมนะเราค่อยก็คือคัดคนแต่ละคนออกมา เอ้ยคุณจะมีรายได้เสริมไหม ว่าอยากมีรายได้เสริมทำยังไง คุณขายไปก่อนเดี๋ยวเรื่องแผนการตลาดผมคุยให้ทีหลัง แผนการตลาดทุกคนนี้ผมไม่คุยให้ฟัง ถามว่าผมรู้แผนการตลาดของบริษัททุกคนได้ไหมได้ครับ แต่ผมไม่คุยให้ฟัง ผมต้องการให้องค์กรของผมเนี่ยรู้จักสินค้า รู้จักปัญหาคือการที่จะไปหาลูกค้าเนี่ยเราต้องรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ของเราก่อนว่าเรามีอะไรบ้างใช้แล้วเป็นอย่างไร ใช่ไหมช่วงไหนใช้อะไร นะช่วงนี้เราต้องเดินหน้าและถอยหลัง คือเราไม่ใช่ว่าไปถึงปั๊บโอเค Power Green คุณมีรากงอกเสริมมีอาหารเสริมทุกอย่างจบไม่ใช่ เราต้องไปดูปัญหาของเขา คุยเรื่องของเขาเราไม่ได้เรื่องคุยของเรานี่ ถ้าคุยเรื่องเราคือหนึ่งเราขายแล้ว เราต้องขายสินค้าอย่างเดียว เรามีหน้าที่ขายอ่ะ ขายไปแนะนำคนรู้จัก การขายของเราต้องไปหาคนรู้จักก่อน คนไม่รู้จักเขาก็ไม่คุยเราอ่ะเขาไม่พูดกับเราใช่ไหมฮะ แต่เราไปหาคนรู้จักเสร็จเราก็ค่อยเชื่อมความสัมพันธ์เสร็จคุยไปคุยมาแต่เราต้องเป็นผู้สังเกต เราต้องเป็นผู้สังเกตนะ การจะไปเข้าบ้านใครก็ตามเนี่ยเราสังเกตอันนู้นมีทองเดี๋ยวขโมยเลยดีไหมไม่ใช่ เรา <laughs> ก็ไปสังเกตว่าวันที่หนึ่งเราไปขายปุ๋ย เราไปสังเกตว่าต้นไม้ต้นเนี้ยมันเหลืองนะเราเก็บข้อมูลแล้วเก็บข้อมูลก่อนเราอย่าเพิ่งไปคุยเก่งกว่าเขา ชาวสวนต้องเก่งกว่าเราตลอดเสมอไป ใช่ไหมเราก็เข้าไปที่สวนเสร็จเรารู้ว่าตรงนี้มีปัญหาอย่างนี้นะเรามีปัญหาอย่างนี้นะ เราต้องไปดูก่อนเสร็จปั๊บเราก็ชวนเขาคุย เรื่องของเขาให้จบเลยแต่เราอย่าทิ้งประเด็นของเรา เป็นข้อสำคัญเลยประเด็นของเราคือข้อสำคัญเราจะต้องนำเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆให้แก่เขา เนี่ยคือเข้าไปนี่คือสโลแกนของผมเป็นอย่างนั้นและนิสัยเป็นอย่างนั้นจริงๆ เราไปดูเสร็จปั๊บเราไปเห็นแล้วเฮ้ยต้นไม้มันมีอย่างนี้นะ เขาก็ถามเขาไปถามเรื่องต้นไม้ของเขานั่นแหละ เขาตีไก่ก็ต้องคุยเรื่องการตีไก่ของเขา แต่เราไปเปลี่ยนเส้นทางปั๊บเนี่ยเราจะไม่รู้เรื่อง พอเขาพูดเรื่องตีไก่จบ มาถึงเราแล้วประเด็นที่เราจะต้องไปเราก็เตรียม เราต้องเตรียมงานจากที่บ้านไป เราไม่ใช่ แพทย์ เรามีหน้าที่คือเรียกว่าอะไรซูเปอร์แมนหรือเราเป็นวิศวกรมนุษย์ เราสามารถไปวินิจฉัยและตัดสินใจตรงนั้นได้เลย <coughs> เราอย่าเตรียมยาไปเพราะเราไม่ใช่แพทย์ ใช่ไหมเราไม่ต้องเตรียมยาไป เราไปเห็นกับประสบการณ์ตรงนั้นเสร็จคุยกับเขาเสร็จคุยอย่างนี้อย่างนี้นะ สิ่งที่เราเรียนรู้มาแล้วเรารู้แล้วผลิตภัณฑ์มันทำหน้าที่อะไร ใช่ไหมพูดแล้วเหนื่อย ไม่เคยพูดนาน <coughs> เราไปถึงตรงนั้นเสร็จเราก็ไปดูปัญหาคุยสารทุกข์ดิบของเขาเขาก็จะบอกว่าเอ้ยฉันเนี่ยต้นไม้ฉันเป็นอย่างนี้นะฉันอยากได้อย่างนี้อย่างนี้ มันตรงประเด็นที่เราเตรียมไปเพราะเราต้องทำการบ้านก่อนที่จะเดินทาง ใช่ไหมแต่เสร็จแล้วก็คุยกับลูกค้านี่คือหน้าที่พอคุยเสร็จปั๊บ ชวนไปคุยมาใช้เสร็จปั๊บเฮ้ยฉันซื้อที่นู่นเนี่ยฉันไม่เห็นได้อะไรมาเลยซื้อ100,000ฉันได้พัดลมตัวเดียว อันนี้คือมันเข้าทางแล้วเราก็สามารถเชื่อมต่อการทำธุรกิจต่อไปได้ แต่วันนี้คือผมใช้หลักสูตรคือป่าล้อมเมือง ไม่ใช่เอาเมืองไปล้อมป่า เราจบปริญญาตรีเราจะไปบอกคนป.4 ว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้นะทำบัตรหลอกมันไม่ใช่เรียนเหมือน มันเรียนกับคนละโรงเรียนกันโรงเรียนชีวิตกับโรงเรียนตรงนี้มันคนแตกต่าง นี่คือ ส่วนของผมจะเป็นอย่างนั้นนะการไปหาลูกค้าไม่ว่าผมจะไปกับผู้ใหญ่กบ นะไปกับใครก็ตามเนี่ย คือผมต้องไปคุยเรื่องปัญหาของเขาเราต้องสังเกตก่อน ไปถึงบ้านเขาเนี่ยสังเกตเขาใช้อะไร ผลิตภัณฑ์ในบ้านนั้นเขามีอะไร เราต้องรอบรู้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะตอนนี้เหนื่อยหายใจไม่ทัน <laughs> โอกาสหน้าเพราะว่าคือไม่เคยขึ้นเวทีมาประมาณ10 กว่าปีนะครับจากเครือข่ายเนาะ ผมทำเครือข่ายมาหลายตัวนะส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขเรียนรู้ศึกษาสังเกตให้ได้นะครับขอบคุณครับ